สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้รายการสองยาม มีเรื่องราวที่ได้รับจากท่านผู้ใช้นามว่าขลุ่ยบ้านข่อยอีกเรื่องหนึ่งที่จะมานำเสนอให้กับท่านได้รับฟังกัน ในเรื่องผีไอ้ชีพ เรื่องผีไอ้ชีพ เป็นเหตุการณ์จริงที่ผมประสบกับตนเองพร้อมกับเพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปี 2509 ขณะนั้น ผมกำลังเรียนเพียงชั้นประถมปีที่ 3 การอยู่ห้องแถวนับเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้จักและสนิทสนมกันได้ง่าย ห้องแถวที่ผมพักอาศัยนั้น ตั้งอยู่บนถนนสายสัมพันธ์ ห้องแถวที่อยู่ใกล้กับบ้านผมที่สุดคือห้องแถวที่ตั้งบนถนนราชอุทิศ ไอ้ชีพเป็นลูกของเสมียนตราอำเภอ เป็นลูกคนที่สามของครอบครัว เขามีอายุอ่อนกว่าผม1 ปี ด้านหลังของบ้านไอ้ชีพมีต้นมะขามต้นใหญ่ ที่พวกผมในวัยเด็กๆมักจะไปเล่นกันในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ พอไอ้ชีพได้นำเชือกไนล่อนมาผูกชิงช้าให้เด็กๆได้แกว่งเล่นกับกิ่งมะขามที่ยื่นออกมาที่พอเหมาะพอเจาะมีเพียงแค่2 กิ่งที่อยู่กันคนละด้านของต้น ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์มักจะมีเด็กๆมาชุมนุมกันที่ใต้ต้นมะขามบ้านไอ้ชีพ เรามีเสื่อกองกลางไว้ที่ข้างๆต้นมะขาม ใครไปถึงก่อน ก็ปูเสื่อรอเพื่อที่จะเล่น เด็กๆต่างทยอยมาทีละคนสองคน เมื่อเข้าคู่จับคู่เล่นได้บางคู่ก็จะเล่นหมากเก็บเล่นขายของ เล่นแคะขนมครก บ้างก็หาน้ำมาผสมดินให้มันเละๆพร้อมขุดหลุมตื้นๆ จากนั้นก็เลียนแบบคล้ายทำขนมครกจริงๆ ได้หยอดลงไปในหลุม หาใบไม้มาทำฝาครอบ สักครู่จะใช้ช้อนสังกะสีมาแคะ หาใบผู้ระหงที่อยู่แถวๆนั้นมารองขนมครก แล้วทำท่ามัมเข้าปากเป็นที่สนุกสนาน บ่ายๆอากาศร้อนๆลาวทำโมนที่ว่ายน้ำเป็นก็จะแอบหนีพ่อแม่ ไปลงเล่นน้ำที่ห้วยพรหมโหด โดยเฉพาะช่วงปิดเรียนช่วงมีนาคมถึงเมษายน ที่เป็นช่วงฤดูร้อน เด็กๆในเขตเทศบาลตำบลไม่ว่าใครจะอยู่ในตลาดในตลาดนอกตลาดสด บ้านฟากห้วยแถวถนนดาวทอง ต่างก็มาเล่นน้ำกันเป็นจำนวนเกือบร้อย หรือบางครั้งก็เกินร้อยคน บางคนเล่นคลายร้อนสัก 10-20 นาทีก็ขึ้นฝั่ง ส่วนผมกับเพื่อนเล่นไม่ต่ำกว่าวันละ 3-4 ชั่วโมงเล่นจนตัวซีดหนังเหี่ยวตาแดง จนแม่ต้องให้คนมาตาม และบ่อยครั้งที่แม่ให้คนมาเรียกแล้วยังเล่นกันสนุกสนานจนลืมเวลา เมื่อกลับถึงบ้านก็โดนแม่ใช้ไม้เรียวหวดก้นจนก้นเป็นแผลเสมอๆแม้เลือดจะออกซิบๆแต่อย่างเก่งผมก็แค่ร้องครางเบาๆอุ้ยเจ็บแต่ไม่มีน้ำตาไหลออกมาให้แม่เห็น จำไว้นะเวลาแม่เรียกให้กลับต้องรีบกลับทันที ในช่วงฤดูฝนที่มีน้ำหลากจนไหลเชี่ยวกราก มักจะมีเด็กที่ต้องสังเวยศพกับลำห้วยแห่งนี้อย่างน้อยปีละคนสองคนในวันเกิดเหตุเป็นช่วงปิดเทอมต้น ประมาณ 8 นาฬิกา ในขณะที่ทุกคนกำลังอยู่ในบ้านบางคนกำลังกินข้าวบางคนฟังข่าววิทยุ บางคนก็ทำงานภายในบ้าน ก็ได้ยินเสียงไอ้ใหญ่บ้านหัวมุมถนนวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกแม่ไอ้ชีพว่าน้านะไอ้ชีพถูกผีพรายดึงขามันลงเล่นน้ำอยู่กับผมที่ห้วย พอไอ้ชีพเมื่อได้ยินไอ้ใหญ่พูดถึงไอ้ชีพจมน้ำที่ห้วยเขาได้รีบชักชวนเพื่อนบ้านที่อยู่ละแวกใกล้เคียงรีบนำจักรยานทั้งเดินทั้งวิ่งไปในที่เกิดเหตุอย่างเร็วที่สุด เมื่อไปถึงไอ้ใหญ่ก็บอกเล่าและชี้ที่เกิดเหตุให้ดูแล้วก็พูดขึ้นว่า ผมกับไอ้ชีพชวนกันออกมาจากบ้านตอน 7 โมงเพื่อมาเล่นน้ำห้วยผมกับมันปีนขึ้นไปบนต้นไม้ที่มีกิ่งยื่นออกมาแล้วผลัดกันกระโดดลงมาจนน้ำกระจายในขณะที่ผมบอกกับไอ้ชีพว่าเดี๋ยวจะกระโดดกันอีกคนละ 2-3 รอบและจะกลับบ้านเมื่อผมมองลงมายังพื้นน้ำเห็นน้ำมันหมุนวนวนวนเข้ามาตรงที่เรากระโดด ผมจึงตะโกนบอกไอ้ชีพเฮ้ยอย่าเพิ่งกระโดดลงมานะ น้ำมันหมุนวนลนแรงมากเลย ไอ้ชีพบอกเออแต่แล้วก็ได้ยินเสียงดังตูม ผมเห็นไอ้ชีพอยู่บริเวณตรงกลางน้ำที่กำลังหมุนวนพอไอ้ชีพกระโดดลงมาผมก็มองไปตรงที่มันกระโดดลงมา10 วินาทีผ่านไปมันก็ยังไม่โผล่ขึ้นมา20 วินาทีมันก็ยังเงียบ30 วินาทีก็ยังเงียบเหมือนเดิม เอาละสิมันเกิดอะไรขึ้นผมชักใจไม่ค่อยดีเมื่อมันไม่โผล่ขึ้นมาจริงๆผมก็เลยรีบว่ายน้ำขึ้นฝั่งมาบอกให้ทุกคนรู้จะได้มาช่วยกันหาไอ้ชีพ ผู้ใหญ่กว่า20 คน ลงไปในน้ำในจุดที่เกิดเหตุที่ใต้ต้นไม้ตรงที่ไอ้ชีพกระโดดลงมาเพื่องมหาไอ้ชีพซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ จุดนี้มักเป็นจุดที่มีน้ำไหลวนและดูดแรงมากขณะที่มีกิ่งไม้ใหญ่ๆเข้ามาใกล้จุดน้ำวนตรงนี้ยังถูกน้ำดูดลงไปด้านล่าง เป็นเวลาเกือบชั่วโมงผ่านไปจึงมีคนพบศพไอ้ชีพนอนติดอยู่ที่ขอนไม้ใต้น้ำตอนเอาขึ้นจากน้ำมาใหม่ๆหลายคนพยายามแบกไอ้ชีพและเขย่าให้น้ำขย้อนออกมาจากกระเพาะ หลายๆคนช่วยกันทั้งผายปอดและทำการปั๊มหัวใจ แต่อย่างไรก็ไม่เป็นผลสภาพเขาตัวเขียวคล้ำ เมื่อรู้ว่าไอ้ชีพตายแน่นอนแล้วพ่อแม่ของไอ้ชีพจึงนำศพมาดำเนินการตามพิธีทางศาสนา พอมีคนตายทีหนึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กๆในเขตเทศบาลก็จะเข้มงวด ไม่ยอมให้ลูกหลานออกไปเล่นน้ำโดยเด็ดขาด จนพาเลยมาสัก 2-3 เดือนขึ้นไปก็จะมีคนกล้าไปเล่นและก็กลายเป็นเหตุการณ์เหมือนปกติว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน เรื่องของไอ้ชีพที่มาปรากฏกายหลอกคนในบ้านตนเอง คือในช่วงคืนที่3ของงานศพ หลังจากที่พระสงฆ์สวดพระอภิธรรมและกลับวัดไปแล้ว โดยปกติของงานศพแถวบ้านผม มักจะเปิดวงพนันเพื่อเป็นเพื่อนงานศพ ไอเอฟพี่ชายของไอชีพที่ชอบเล่นการพนันเป็นชีวิตจิตใจก็เข้าร่วมวงเล่นการพนันกับผู้ใหญ่ ช่วงหนึ่งเขาขอตัวไปอาบน้ำ ในขณะอาบน้ำและสระผมก็ได้ยินเสียงดังแกรกแกรกแกรกปึงปังปึงปังที่ข้างฝาห้องที่เป็นสังกะสี ไอเอฟไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเขาสนิทกับน้องชายคือไอชีพที่เกิดคลานตามกันมา เอฟเข้าใจว่าเสียงที่ดังเป็นเสียงตุ๊กแกที่คงไล่จับกินแมลงเขายังคงสระผมต่อไปจู่ๆน้ำประปาที่เขาเปิดใส่ตุ่มน้ำก็หยุดไหลเอาเสียดื้อๆ ฟองที่อยู่บนหัวขาวโพลน หยดลงมาจนแสบตาเฮ้ยใครอยู่ข้างนอกเอาน้ำรดหัวให้ทีเร็ว พี่สาวไอเอฟที่กำลังล้างจานอยู่ใต้ต้นมะขามเมื่อได้ยินเสียงน้องชายให้ช่วยก็เดินหิ้วถังน้ำไปราดบนหัวไอเอฟ มันน่าแปลก ตรงบริเวณที่ล้างจานน้ำคงไหลเป็นปกติ นี่ถ้าจะเป็นไอชีพมาหยอกพี่ชายมันแล้วละมั้งทุกคนในงานศพคิดเช่นนั้น ถัดมาอีกไม่กี่วัน ในวันที่นำศพไอ้ชีพไปที่เชิงตะกอน ต้องบอกก่อนว่าเมื่อ50 ปีที่แล้วที่เผาศพไม่มีเมรุเผาศพอย่างทุกวันนี้ เพียงแต่มีแท่นปูนมีตะแกรงเหล็กวางโลงศพใช้ฟืนเผากันแบบโล่งแจ้งจะก่อนที่จะเผาศพช่างภาพคือน้าเน่งได้เรียกพ่อแม่และญาติญาติไอชีพให้มายืนถ่ายภาพ เพื่อเป็นความทรงจำครั้งสุดท้าย ในขณะที่ช่างภาพนับ1 2และกำลังจะนับ3ก็ต้องชะงักเพราะเห็นไอชีพมายืนร่วมถ่ายรูปด้วย เขาหยุดไปชั่วขณะ คนที่อยู่ในแถวถามว่ามีอะไร นั้นเน่งตอบไม่มีอะไรหรอก เหตุที่แกไม่บอกเพราะกลัวทุกคนจะตระหนกตกใจ ในวันที่นำรูปถ่ายมาให้พ่อไอชีพในภาพหลายภาพมีรูปเงาคล้ายๆไอชีพมายืนร่วมถ่ายภาพด้วยนี่สิที่สร้างความประหลาดใจให้กับคนในบ้านที่สงสัยตั้งแต่วันนั้นแล้ว หลังจากไอชีพตายได้ประมาณ1 เดือน ที่ต้นมะขาม พวกเด็กๆก็ยังคงไปเล่นชิงช้าตามปกติ ช่วงนั้นตะวันเริ่มลับขอบฟ้า ปกติเราจะรีบไปจองชิงช้ากันก่อนใครไปก่อนก็ได้เล่นก่อน วันนั้นผมไปก่อนเป็นคนแรก ไฟที่บ้านไอชีพยังไม่เปิด แต่ก็ยังพอเห็นคนเล่นชิงช้าอยู่หนึ่งคนกำลังแกว่งไปแกว่งมาแบบสบายใจ ผมเกรงว่าหากไปช้าชิงช้าอาจถูกเพื่อนที่อยู่ใกล้กว่าไปจับจองจึงเร่งฝีเท้าไปแตะเชือกชิงช้าเพื่ออึบอับ คำว่าอึบอับคือการพูดเพื่อประกาศว่าจองไว้แล้ว แต่พอเข้าไปถึงชิงช้าผมกลับไม่เห็นว่ามีใครมาเล่นชิงช้าเลยสักคน ทำเอาผมยืนนิ่ง ทำหน้าเหรอหราและต้องรีบเพนกลับมาบ้านทันทีคิดในใจว่าไอ้ชีพหลอกกูเข้าแล้ว อีกเหตุการณ์หนึ่งที่บริเวณกลางลำห้วยหลังวัดหลวงเก่า จะมีขอนไม้ใหญ่อยู่หนึ่งขอนเด็กๆที่เล่นน้ำในลำห้วยพรหมโหดมักอาศัยเป็นที่พักเหนื่อยเวลาเล่นไล่จับ ทั้งๆที่ทุกคนมองเห็นว่าขอนไม้ว่างเปล่า พอว่ายเขาไปนั่งพักกลับเห็นว่ามีไอ้ชีพมานั่งรอในชุดเปลือยกายล่อนจ้อนยิ้มเพลมาขอเราเล่นไล่จับด้วยคน ผมเองและหลายๆคนต้องรีบว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งแล้วรีบมาใส่เสื้อผ้ากลับบ้านทันที นี่ไม่ใช่เด็กๆเท่านั้น คนหาปลาเกือบทุกคนที่ไปทอดแหณบริเวณที่ใกล้เคียงกับที่ไอชีพเสียชีวิต ซึ่งบริเวณนี้จะมีปลาชุกชุมมากโดยในช่วงเดือนแรมปลายิ่งมากใครๆจึงมักไปทอดแหทั้งที่ ไม่มีเด็กเล่นน้ำแล้วในเวลานั้น แต่ชายหาปลากลับพบว่ามีเด็กกำลังพายเรืออยู่กลางลำห้วยเพียงคนเดียว มันจะเป็นไปได้อย่างไรใครเล่าจะอยู่ได้แกรีบรัวแผลเพนขึ้นฝั่งขนหัวลุกตั้งชันกลับเข้าบ้านทันที จนเมียถามว่าทำไมวันนี้รีบกลับบ้านล่ะ แกเข้านอนและเป็นไข้ไปหลายวัน เพิ่งประมาณ1 เดือนที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสกลับไปที่ห้วยพรหมโหดอีกครั้ง คงยังพอเห็นร่องรอยกับเรื่องผีไอชีพอยู่บ้าง50 ปีพอดี ที่ไอชีพเสียชีวิต คาดว่าเขาคงน่าจะไปผุดไปเกิดแล้ว ต้องบอกว่าลำห้วยแห่งนี้จะต้องมีผู้สังเวยชีวิต ทุกปีปีที่ผ่านมาผมได้สอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้ลำห้วยเขาก็บอกว่านี่ก็เพิ่งจะจมน้ำตายและเผาศพไปก่อนที่ผมจะมา และนี่คือเรื่องราวของเรื่องผีไอ้ชีพที่เกิดขึ้นในอดีตที่มาเล่าให้ฟัง การรับฟังในเรื่องนี้ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่กรุณาติดตามเรื่องเล่าสองยามด้วยดีตลอดมา ผมคงจะทยอยนำประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะ อาจจะถูกใจบ้างไม่มากก็น้อย ข้อสำคัญคือกำลังใจครับ การให้กำลังใจกันและกันเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากได้รับบ้าง หากมีข้อคิดเห็นใดๆ ขอความกรุณาช่วยเสนอแนะในทางสร้างสรรค์จะขอบพระคุณยิ่ง เรื่องต่อไปจะเล่าเรื่องผีเด็กขี้เล่นให้ฟัง รอติดตามนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ขลุ่ยบ้านข่อย 19 สิงหาคม 2559 รายการสองยามก็ต้องขอขอบพระคุณท่านขลุ่ยบ้านข่อย ที่กรุณานำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำ และขอให้ท่านผู้ติดตามรายการทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วก็ไม่ต้องฝันถึงผีไอ้ชีพให้รกสมองนะครับ สวัสดีครับ